สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูหมูหมูหมูทอดครับผม พอดีมีน้องๆเขาขอมาว่าพี่โจ๊กทำหมูทอดกระเทียมให้ดูหน่อยแบบง่ายๆนะหนูจะหัดทำ ก็ได้เลยครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็ส่วนผสมแรกนะครับอันนี้เนื้อหมูวันนี้เลือกใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะครับสามร้อยกรัมกว่าๆตีถ้าเกือบเกือบสี่ร้อยกรัมก็สามร้อยกรัมนั่นแหละเพราะว่าอ่าซื้อมาที่แมคโครแล้วเขาชั่งมาเป็นชิ้นๆเนาะ อันนี้ก็หั่น วันนี้หั่นเป็นเส้นนะครับ นี่นะครับ เอาเส้นพอดีพอดี คือสันในเนี่ยมันจะไม่เหนียวไม่แข็งอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องหมักนาน ทอดกระเทียมก็แน่นอนครับต้องมีกระเทียมหนึ่งถ้วยนะครับตำเอาไว้เลยชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย แป้งทอดกรอบเล็กน้อยนะครับเอาไว้คลุกๆเวลาที่เราจะทอดเนาะ อ่า น้ำมันหอยซอสหอยนางรมนั่นเอง น้ำตาลทราย อันนี้ซีอิ๊วขาวครับเพิ่มรสชาติ พริกไทยเล็กน้อยวันนี้ใช้เป็นพริกไทยดำป่นนะครับเพื่อนๆจะใช้พริกไทยขาวก็ได้จะได้อ่าหมูที่สีสีสวยกว่าแต่ตัวชอบพริกไทยดำกินมันฉุนดี เท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับก็อันดับแรกนะครับเอาน้ำตาลลงไปก่อนเพราะว่ามันละลายยากนะครับ นี่นะฮะไม่ต้องเยอะนะครับแค่พอให้ติดหวานเล็กๆแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอย นี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเจ้าขออนุญาตใช้มือนะครับแล้วก็เราจะละลายพวกซอสพวกนี้สักพักหนึ่งก่อนไม่ต้องถึงกับละลายหมดก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะที่เราหมักหมูนะครับมันก็จะละลายซึมเข้าไปเรื่อยๆนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้นะครับลงไปหมัก ใช้มือขยำเลยนะครับมันจะได้เข้าถึงลูกชิ้นนะครับ เพราะว่าเราหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้บางทีมันติดกันอยู่ ซอสที่เราหมักเนี่ยครับมันจะเข้าไปไม่ถึงมันจะทำให้รสชาติมันไม่ทั่วถึงนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแป้งนะครับเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาไว้ คลุกให้มัน มันพอติดที่ผิวมันนะเวลาทอดมันจะ มีความกรอบนิดๆที่ผิวนะครับแล้วก็จะทอดได้ง่าย นะครับไม่ต้องถึงกับคลุกแบบเป็นครีมเลยนะครับแค่รู้สึกว่าพอมีแป้งบ้าง ใส่ทีละน้อยก็ได้ครับถ้ากลัวมันเกินไป นี่ฮะมันจะประมาณนี้พอดี เพื่อนๆเห็นกันชัดไหมครับกลัวจะไม่ชัด นี่นะครับเราก็ขยำแป้งจนมันมันเข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วก็โรยพริกไทยป่นนะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอมตอนที่เราทอด เราจะหมักสักครู่หนึ่งเก็บไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะหมักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเดี๋ยวโจ๊กไปตั้งกระทะ รอดีกว่าน้ำมันร้อนเดี๋ยวเรามาทอดกันครับ โอเคครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับก็เอากระเทียมลงไปทอดนะครับเป็นกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้แหละฮะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะครับเดี๋ยวกระเทียมมันจะ สีเข้มเกินไป คนบ่อยๆครับกระเทียมจะได้เหลือง สวยเสมอกันครับ ที่เราทอดก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะให้น้ำมันมันมีกลิ่นหอมของกระเทียมด้วยเวลาที่เราทอดหมูนะครับเพราะว่าในหมูเนี่ยเราไม่ได้โขลกสามเกลอหมักนะครับอันนี้เป็นสูตรแบบง่ายๆเลยแล้วก็ทอดในน้ำมันที่เจียวกระเทียมมาฉะนั้นมันก็จะมีกลิ่นหอมกระเทียมอยู่แล้วแล้วก็พริกไทยเราหมักไปในหมูแล้วใช่ไหมครับ นะครับค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะเหลืองเร็วแต่ข้างในมันจะไม่กรอบครับ ตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับสังเกตว่าแค่เหลืองอ่อนๆนะครับเราจะไม่ใช้ อ่าเราจะไม่รอจนมันเหลืองเหลืองเข้มเองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เข้มกว่าเดิมอีกตอนที่เราตักมานะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เหลือง <laughs> มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ไปซะไม่น่าทานเนี่ยครับเหลืองประมาณนี้แล้วเราก็เดี๋ยวเราตักใส่ตะแกรงเก็บไว้ก่อนนะครับให้มันสะเด็ดน้ำมันด้วย แล้วเราจังหวะนี้ครับกว่ามันจะสะเด็ดน้ำมันเนี่ยมันจะใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่ง มันก็จะเหลืองไปกว่าเดิม นี่นะฮะ พอดีที่ตักโจ๊กมันไม่อยู่ ก็เลยต้องใช้แบบนี้แทน นะฮะ โอเคส่วนที่เหลือนิดๆหน่อยๆเก็บไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไว้ทอดกับหมู นี่ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปสะเด็ดน้ำมันไว้จนมันมันเย็นนะครับมันก็จะเข้มไปกว่าเดิมอีกนิดนึง เดี๋ยวตรงนี้โจ๊กขอเปิดที่ดูดควันนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นครัวปิดเดี๋ยวกลิ่นมันจะ ฉุนมากๆแล้วแสบจมูกนะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึง ก็เดี๋ยวเริ่มทอดเลยครับหมู นี่นะฮะที่เราหมักเอาไว้นะครับ ลงไปทอดเลย น้ำมันเยอะก็ทอดกระทะเดียวได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเกลี่ยอีกทีนึง นี่ครับใส่ลงไปแล้วก็ไปเกลี่ยมันออกอีกทีนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นพืดๆเขาเรียกเป็นก้อนๆนะครับเพราะว่าหมูเราเป็นเส้นใช่ไหมครับเราก็ต้องทอดให้มันสวยงามเป็นเส้นนิดนึง แต่ถ้าอยากได้สวยจริงๆคือมันต้องค่อยๆใส่ครับ ใส่ทีละเส้นละเส้นอย่างเงี้ยมันจะเรียงตัวสวย นี่นะฮะเร่งไฟนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราทอดกระเทียมไฟมันจะยังไม่แรงมากนะครับ โอเค กลิ่นจะเริ่มหอมแล้วฮะ อ่ะพอเราแยกมันออกจากกันหมดแล้วคราวนี้ก็ใช้ไฟกลางนะครับทอดจนเหลืองนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่มันเหลืองแล้วก็ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ทอดไปเรื่อยๆคนบ้างนิดๆหน่อยๆไปแล้วก็กลับมันบ้างมันจะได้เหลืองทั่วถึงนะครับ ครับเพื่อนๆตอนที่เราทอดมาเนี่ยนะครับตอนนี้นะฮะหมูมันสุกแล้วล่ะเราเราสังเกตออกแล้วว่าหมูมันสุกแน่นอนแต่เราจะไม่ทอดจนให้มันข้างนอกแข็งๆเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราทอดหมูข้างนอกแข็งๆเนี่ยมันจะแข็งไม่อร่อยเนาะ พอหมูมันสุกเนี่ยเราจะเร่งไฟให้แรงนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือเร่งแรงๆเลย เพื่อจะไล่น้ำมันให้มันสะเด็ดแล้วก็ให้ผิวหมูเนี่ยมันมีความ กรอบนิดๆแล้วมันจะหอมเหมือนมันเกรียมนิดๆนะอย่างเงี้ยฮะ ที่สีมันเข้มเพราะว่าเราใช้พริกไทยดำนะครับเพื่อนถ้าเป็นพริกไทยขาวสีจะไม่เข้มขนาดนี้ นี่นะฮะ คือเร่งไฟแรงนะครับเพื่อให้มันเกรียมที่ผิวสีมันจะโอเคแล้วก็มีความหอมแต่ข้างในเนี่ยมันจะยังไม่แข็งมันจะยังนุ่มอยู่ มันเป็นเทคนิคการทอดหมูอย่างหนึ่งครับพอดีคุณแม่โจเขาสอนมาว่าทอดแบบนี้แหละทอดไฟอ่อนพอมันสุกปุ๊บเราก็เร่งไฟแรงให้สีข้างนอกมันมันน่าทานเห็นไหม เดี๋ยวพอเราเอาลงจากเตาไปเนี่ยมันก็กำลังดีตรงนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักนะครับ ใส่กระชอนเอาไว้ เพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำมัน นี่นะครับ เมนูนี้หมูจะไม่แข็งนะครับมันจะเกรียมๆหอมๆที่ผิวแต่ข้างในมันจะนุ่มเป็นเป็นเหมือนหมูทอดนุ่มๆ เหมือนที่โจ๊กเคยทำไปครั้งหนึ่งนานมากแล้วแต่อันนั้นยังไม่ได้อธิบายครับเป็นคลิปแบบสั้นๆเดี๋ยวมีโอกาสจะทำ สูตรนั้นให้ทีแต่สูตรนั้นมันต้องใช้สันคอครับมันจะนุ่มแล้วก็หอมมันมีมันแทรกครับอันนี้เป็นสันในนะครับ เนี่ยฮะเรียบร้อย เดี๋ยวโจ๊กไปจัดจานมาให้ดูดีกว่ามันจะได้น่าทานกว่านี้และภาพจะชัดๆกว่านี้นะครับ เรียบร้อยครับผมก็ จัดจานมาแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็เอากระเทียมที่เรา ทอดไว้ครั้งแรกครับโรยลงไปหน่อย นะถ้าใครชอบทานกระเทียมเยอะก็โรยเยอะๆก็ได้ครับ มันก็จะเป็นหมูทอดกระเทียม ที่นุ่มไม่แข็งกรอบเหมือนเหมือนที่เราเคยมีโอกาสได้ทานหลายๆครั้งนะครับอันนี้จะเป็นสูตรแบบนุ่มๆเลยครับ ชิมก่อน <laughs> อร่อย เสร็จเรียบร้อยครับผม หมูทอดกระเทียมง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับตัวนี้ไม่แข็งนุ่มแน่นอน ใช้สันในทอดไฟอ่อนนิดนึงจนสุกพอสุกเสร็จปุ๊บเร่งไฟแรงให้ข้างนอกมันสีสวยถูกใจแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลย ส่วนผสมโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปไม่เยอะเพื่อนๆทำได้แน่นอนน้องๆที่ขอมาน่าจะทำได้นะครับระวังเรื่องความร้อนฟืนไฟน้ำมันนิดนึง แต่เมนูนี้น้ำมันไม่กระเด็นครับไม่ต้องห่วงครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอการทำอาหารง่ายๆของโจ๊กนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ